IS Signage คือ Digital Signage เพื่องานการสื่อสารองค์กร IS Signage คือ Digital Signage เพื่องานการสื่อสารทางการตลาด IS Signage เราสามารถตอบโจทย์การสื่อสารทั้งในและนอกองค์กร ได้อย่างครบถ้วนด้วยความสะดวกและง่ายดาย IS Signage จะช่วยพัฒนาประสิทธิภาพการสื่อสารภายในองค์กรของคุณได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น การใช้ IS Signage ในการทำป้ายต้อนรับบริเวณหน้าบริษัทของคุณ นอกจากจะสวยงามแล้ว และมันยังช่วยแนะนำสิ่งต่างๆ ให้กับผู้มาติดต่อได้อีกด้วย IS Signage ยังใช้ในการประสานงานต่างๆ ภายในองค์กรของคุณ องค์กรของคุณเคยพบปัญหาเช่นนี้บ้างไหม การสื่อสารที่มีหลากหลายช่องทางจะทำให้สิ่งของเดียวกันแต่มีความหลากหลายในความคิด สุดท้ายหาข้อสรุปไม่ได้ IS Signage จะช่วยให้ทิศทางการสื่อสารและการตัดสินใจเป็นไปในทางเดียวกัน เพราะ IS Signage เป็นการสื่อสารแบบ One Way Communicate IS Signage Gather Complaints in Complaint IS Signage ยังเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้งานโฆษณาของคุณมีความง่ายมากขึ้นกว่าที่เคย IS Signage เป็นผู้ช่วยให้การสื่อสารทางการตลาดยุคดิจิทัลมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นจากการสื่อสารปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือ Free ที วี แต่ IS Signage เรามีความแตกต่างที่สามารถระบุกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำการตลาดดิจิทัลได้ IS Signage เป็นการสื่อสารแบบ Mobile Video Advertise ที่มีประสิทธิภาพและจะทำให้ยอดวิวในไวรัลวิดีโอของคุณเพิ่มมากขึ้นด้วย และทั้งหมดนี้คุณสามารถพบได้ใน IS Signage Application on Mobile เรารองรับทั้ง iOS และ Android เพียงคุณล็อกอินเข้าสู่ระบบ IS Signage Application สิ่งต่างๆ ที่จะพบใน IS Signage on Mobile ก็จะปรากฏขึ้นดังนี้เช่น การสื่อสารภายในองค์กรของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการซ่อมบำรุงตึกและอาคาร การแจ้งเตือนกิจกรรมต่างๆ ของลูกค้า หรือกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ ในบริษัท ผู้บริหารสามารถทราบความคืบหน้าของทีมงานและฝ่ายขาย รวมทั้งการแสดงผลของการลงทุนต่างๆ และผู้บริหารสามารถที่จะไลฟ์กิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันขององค์กรของคุณได้ และมีทิศทางตามที่ต้องการ IS Signage on Mobile จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Video Content สอง ข้อความต่างๆ ที่ต้องการสื่อสาร สาม Mobile Ad Channel คุณสามารถที่จะบริหารคอนเทนต์ต่างๆของ IS Signage ได้ด้วยมือถือ เพียงแค่คุณมี Account YouTube และ Google Drive คอนเทนต์ของคุณก็จะไปแสดงผลที่หน้าจอทีวีดิจิตอล Signage และบนมือถือสมาร์ทโฟนไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะไม่พลาดการสื่อสาร ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานหรือแม้กระทั่งเดินช้อปปิ้งอยู่ คุณพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการสื่อสารที่เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัส เป็นตัวจัดการ IS Signage จะช่วยทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายในการบริหารคอนเทนต์ต่างๆ หากท่านสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือทดลองใช้ IS Signage สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด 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 หนึ่ง เก้า สอง สอง สี่ บริษัท IsThing จำกัด ขอบคุณค่ะ